สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดักกุ้งกันนะครับก่อนอื่นเตรียมเหยื่อกับอาหารก่อนนะครับ ครับนั่น ลืมใส่เลยไหม
เอา เอาอาหารใส่ ในนี้เลย
อืม กันที่ช้อน ก่อนอื่นเราก็ต้องใช้ช้อนตักเข้าไปตรงที่อาหารนะครับ แล้วค่อยๆเท นะครับ อืม ได้ยัง
พอแล้วมั้ง
อีกนิดนึงครับหนึ่ง ตัวสุดท้าย อ่าเต็มแล้ว พอดีแล้ว มัดใช่ไหม
ใส่ไปข้างในเลยก็ได้
มัดเลยก็ได้
มันยังไงอันนั้นอันนั้นมันเชือกข้างนอกนั่นน่ะ
เชือกข้างนอก ใส่ข้างในนี่เหรอ
โอเค
อือฮึ ต่อไปการถัดไป การถัดไปคือยังไงดีเพื่อ
หินเอาถ่วงน้ำหนักมันไว้
นี่เหรอถูก
ไม่ให้มันลอย
ให้มันลอยไม่ให้มันลอยใช่ไหม อันนี้มันลอยเหรอ อืม อันนี้รูเล็ก ใช่ไหม
ใช่ รูมันเล็ก
จะได้กินบ่กุ้ง
ไหน เบละ
นี่
ตัดทีเล็กๆก็ได้
กุ้งมันจะได้กินหัวอาหารไหมเนี่ย
ไม่ได้กินดอกกดแต่ แหวกก็ ออกกับทุกคน กดดูที
ตอน
มา
ตอนมันหลังนอนเลย
พอละ
อืม
ไม่ต้องใส่เยอะหรอก
เนี่ยเนี่ย
แต่นอนมันจะ
เอาใส่ไปข้างในสิ
มาใส่ยังไง
ไม่เหลือเลย
มันเปิดไม่ได้
อันนี้นอนมันจะกิน
โอเคได้แล้วได้แล้ว
ผมก็แมว มันบอก
หลับนอนไปเยอะ
มาแล้ว
จะใส่ไม่กิน ของคือดังขึ้นหมดหลัง
ติดทำไอ้ด่างถึงแต่มันติดตาติดอยู่แห่งแล้วมันจะไม่มาอีกมึงเลยมันมันไอ้นั่นนะ
อันนี้ต้องกลับสิบ
เหมือนเหมือนกาดอยู่เนาะ
อันนี้ต้องกลับ
แต่นู้นมัน
ขับหกคำ
ดึงถึงถึงไหว
นี่ สองคำ
ทิ้งทิ้ง
สองคำ
มันก็อยู่เลยมันมาแต่คำเขานอนมันที่เหลืออันนี้
เต็มแล้ว ยังไงต่อ
เห็นเขาเขาชอบหลังคาไว้นู่น
ใส่เข้าไปใช่ไหม
ใช่ ใส่ไปข้างในเลยก็ได้
ไปลงโรงเรียน วันไปโรงเรียนไอ้
เนี่ย เชือกต่อ
บ้านนี่มันชอบไป
เออเชือก
ก็ติดตามไม่คือลืม
อ่าไปแล้ว
มันมาตอนมันมืดมันมืดมามันตื่นคนตื่นแล้วก็ไหลที่
โอเค
อืม
มันมืดมามันมาก็ติดเลยมันไม่เห็น ติดก็เอาทิ้งไว้นะคน
เนี่ย ไป
ไม่โต๊ะแต่ว่าแต่โต๊ะเอาออกมันมันมาใหม่
นี่เรา นี่เอาไว้ทำอะไร
อันนี้เอาไว้เดี๋ยว
ดักไป
ไปหาอีกเอาสองสองอันก็ได้
ติดเป็นปุ่มมันยอม มันไม่เห็นเหม็นนะ
เฮ้
แม่ก็ไปหาสิ
ก็เหม็นมันไม่มีอะไร
เดี๋ยวคอยไปเจอกันที่สวนนะครับบ๊ายบาย ตอนตอนนี้เราถึงที่สวนแล้วนะครับ
Okay.
เราเอาที่ดักกุ้งมาประมาณจัก อืมประมาณจักห้าชิ้น
ประมาณแปดแปด แปดเก้าอันหรือเปล่า
แปดเก้าอันนะครับแล้วตอนนี้เราก็ไปถึงบ่อน้ำแล้วครับ ไปกันเลยอ้าว แล้วเราจะทำไง
ถือไปก็ได้
ถือไม่ดี
ดักดักอันแบบนี้ก่อนใช่ไหม
อืม
แล้วเดี๋ยวเอาค่อยเอาอันดางไปดักทีหลัง
อืม ฉลาดเหมือนกันนะ
ระวังตกนะ มันไปถือให้ก็ได้
ตอนนี้เห็นลมท่านที่
มันไปถือให้มันมันจะตก
แป๊บนึง เห็นไหมว่ามันโป๊ะ นี่จบ แล้วเราทำยังไง
เดี๋ยวไปดักตรงนี้ให้ก็ได้หนึ่งอัน
โอเคสวยให้ดีดักฟังหน่อยโอเคไหม
เนี่ยดักตรงนี้ก็ได้
โอเค เดี๋ยวจะไปผักตรงนี้ โอเคไหมเบส
ครับ
นี่ตรงนี้ เอาไปเร็ว เฮ้ย
มันไม่ถึงนะนะเห็น <laughs>
สวยค่ะให้เพื่อนก่อนนะสิ มันจม
เฮ้ยเห็น
ห่วงละ ขามันจม มันดีเอามายังไงเนี่ยขามันจมรู้ไหม เอ้ยติด โอ้ยเละเลย เละเลยใช่ไหมเบส
อ่าเห็นถืออันนี้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวไปดักให้อ่ะ
คืออะไร โอเค เริ่มลึกไปมั้ง อึด
มาเปียกหมดเลย
เข็มด้วยอ้ายมดกัดอีก
ถือกล้องดีๆ โอ้ย
ขาของฉัน เละเป็นขี้โคลนเลย
เห็นโยนลงเลยเหรออันเนี้ย
อืม น่ารักดีไหม เออเกาเกา
มา
เออได้ยัง
โยนลง ดักใกล้ๆกันก็ได้เนาะ
อืม จังหวะนี้ โอ้ย
ตรงนี้ลึก
ลึก
มันลึก
ลึกไปตรงนั้นอะ
ลึกอยู่
แต่ตรงนี้ลึกกว่า อุ้ย ลึกครับลึกครับ เกือบล้มแล้ว
มาเลยเนาะ
มาแล้ววิ่ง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 
เดี๋ยวไปเอาคอนโด
ไปไปด้วย อุ้ยเละใช่ไหม
ใช่
และเป็นขี้
ถือมาหมดปะล่ะ
เห็นไหม
มาถือให้กันเลย
นี่เราที่แม่น้ำ
เราหาเชือกมัดหัวปะล่ะ
ไม่ต้องก็ได้
มันจะไปหาไอ้ดิ มาขึ้นมานี่ก่อนไปหาเชือกมัดหัวมันก่อนไป อุ้ยเหมเต็มเลย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
มีปลาด้วย ไม่มีแต่ว่าตัวเล็ก เดี๋ยวไปดูสระ ต่อไป
ตอนนี้ถึงเวลาดูกุ้งแล้วครับไปดูกันเลย อืมมีตรงไหนตรงนี้
หิมยืนรอตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวเบกไปเอาอันฝั่งนู้นที่มันเดินยากๆก่อนได้ไหม
อืม
ยืนรอแถวนี้นะ
อืม น้องอยากดูหน่อย
เนี่ยพอได้อยู่มั้ง
มีปลาด้วยเหรอ
นิดหน่อยเดี๋ยวไปเก็บใส่
นี่ก็เคยจับปลามานานไม่เคยจับปลามานานเลย
ทำไมถึงไม่เคยจับ
ไม่เคยจับสิเคยจะเคยแต่เห็นปลาดุกเมื่อครั้งนี้ไม่เคยเห็นปลาที่อยู่ในบ่อเรา
ใช่ไหม
อืมใช่ ไหนปลา มันยังไม่ออก ดูก่อน หมดแล้วใช่ไหม หมดยัง
มีกุ้งด้วยมีปลาอยู่ด้วย
อืม เราออกไปยัง ออกไป โอ้เราหมดแล้วเวท เหลือแค่ปลาเหรอ
อ่ะหมดแล้ว
ผมขอ ลองจับปลาหน่อยนะ อืม ปลาอยู่ตรงไหน
อันนี้มันตายหมดแล้วมั้งเรายัง
ยังไม่ดาไอ้ตัวนี้คืออะไร กุ้งหรือ
ใช่ครับ
ค่อยขอจับปลาหน่อยนะ อ้าวเห็นจับปลาแต่ได้กุ้ง จะไป เออต่อไปก็จะไปเอาสารูมันไม่ลึกใช่ไหมอะไรเห็นลงได้
นี่อันนี้เราลงได้ ไปเอานี่ก่อนก็ได้
อืมเดี๋ยวไปด้วยอันนั้น
อ่ะเห็นลงไปเอากันแหละ
ไปไปไหนอะ
นี่ไงลงฝั่งนี้นี่ นี่ลงตรงนี้ก็ได้
ตรงนี้ลงไปเลยเหรอ
อืม ถือขึ้นได้ไหมล่ะ
ขึ้นได้อยู่ อืม พูดถึง เอารองเท้ายากกระเด็นมาถึงนี่เลยเหรอ
มันลอยมาเรื่อยๆไง
ไว้ช่วยกันหน่อยก็ไม่ได้
เอา เอาได้ไปหรอ มีไหม
มีเยอะด้วย เยอะอยู่
โห
ไปไปเอาถัดไปเถอะ เออ ฉันจับฉันจับได้หอย
เดี๋ยว เอาเอากุ้งใส่ก่อน
แม่ฉันได้หอย
เอาไว้ให้มันโตก็ได้
เดินโยนเนาะ ยังไม่ได้เลย เอาไว้ที่ไหน
เอาเอาโยนไว้ในสารแหละ เอาไว้ให้มันโต
โอเค
โอ้เสียงรถนั่งเนาะ
เยอะไหม
ก็เยอะอยู่นะ
อืมค่ะไปยังไม่ถึง ขาจม มา
ได้เยอะหรือยัง
ไปเยอะสิ
พอได้อยู่ใช่ไหม
ไม่ได้เป็นล้านเนาะ
ไป
มา ตรงไหน มาดูลูกหรอ
ใช่ครับ
เดี๋ยวไปด้วย ไอ้อะไรไอ้ต้องอยู่ตรงนี้เห็นเดินได้ใช่ไหม
เดี๋ยวไปเอาให้ก็ได้ เพราะว่ามันมีสองอัน
เฮ้ย
อันนี้เห็นมาไปรอบนฝั่งนะ
อืม
มีไหม ไม่ค่อยมีหรอก
ไม่ค่อยมีแต่ตัว
เอาไปรอบนฝั่งก็ได้มาซื้อไปรอที่กระติกนะ
อืม มีไหมนั้นอ่ะ
ยังไม่ได้ดูเลยครับ ระวังอย่ามานะมันลึกนะตรงนี้
อ๋อตรงนี้ผมก็เคยมา
ลึกลึก
ลึกเต็มแต่เห็นก็ ไปได้ใช่ไหม ลึกแต่ตรงไหนไปไม่ได้ใช่ไหม
ลึก เออ เอาปะ มีเข้าปะ
ไม่ได้ไหม นี่เข้าไปเว็บ
มีบ้างแต่ว่าไม่เยอะ
มีเข้าบ้างแต่ไม่เยอะใช่ไหม
ใช่
โอ้โห หายไปได้ครึ่งขา
<laughs>
หักหายไปเลย
แกะหรือยังแกะหัวมันหรือยัง
ยัง
เอาไม่แกะมันจะออกได้ไงล่ะ เนี่ยแกะหัวมันเนี่ย
ออกแล้ว
แกะหรือยัง
ยัง
เอา
เก็บแล้วเหรอเก็บแล้วเหรอ
<laughs>
เก็บแล้วหัว แล้วก็ลง มีลงไหม มีไหม มีไหมเบส
อืม
เราดักดอกไหมอาหารมันยังเหลือ เบสอาหารเหลือไหม ไม่เหลือแล้ว
เหลืออยู่
เราก็ดักต่อใช่ไหม
อยากพิมพ์อยากดักต่อปะล่ะ
ไม่อยาก
ไปลองดูสระพะนางเวลาสระพะนางมันลองมันเหมือนเยอะดีนะ เอาเอามันนี้กระดานก็ได้ เดี๋ยวเอาขึ้นให้หมดก่อน
โอ้ตรงนู้นยังไม่เอาขึ้นยังไม่ได้เลยใช่ไหม ใช่ ก็ได้ปลาอยู่แล้วก็ได้กุ้งเยอะด้วย
เนี่ยเอากล้องมาดูสิ ดูที่กุ้งได้หลายหรือยัง
ว้าว ติดตรงมุม ตอนนี้พวกเราก็ได้กุ้งเยอะแล้วนะครับ นี่มาแสนตัวเลยนะครับ
โอ้ยฟังอะไรเป็นตะอยากหัวเนาะ
ยื้อไอไปร้านก็ได้ กุ้งมันเยอะ ตั้งไว้ไหนกล้องอ่ะ เฮ้ย ดู เฮ้ยไม่ได้ เอางี้ก็ ไปตั้งไว้ละ เฮ้ยขาก็ เละมากใช่ไหม
ลึกนะ
ไป ดึงเร็วเพนะ
โอเค
หนึ่งสองอะไร
Okay.
ไปแล้ว มีไหม
ก็มีอยู่
มีอยู่นิดเดียวใช่ไหม
แต่มันจะออกยังไงได้อันเนี้ย
ไม่รู้ไป เดี๋ยวจะไปอันอันถัดไปนะ
อย่าเพิ่มดึงนะ ยืนรอก่อน
เออ
เราค่อยไปพร้อมกัน ว่าอันนี้มันเอาออกยาก ล้าง โอ้มีปลากระโดดด้วย อ่ะ
ไปกัน
เดี๋ยวช้าๆนะ
เดี๋ยวนะ อันนี้ไม่ปลอดภัย อันนี้อันนี้ไหม
ลองดึงมาสิ
อันนี้เบา อันนี้มีไหม
โอ้มีเยอะอยู่นะ
เยอะอยู่เนาะ อืม แล้วก็ดักต่อใช่ไหม
ไปดัก เดี๋ยวพาไปดักอีกสระหนึ่งก็ได้
ดักกระดาเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ย
โอเคไหม
แล้วแค่ไหนที่เวทยังไม่ได้
อืม
เห็นแม่เดินทางน้ำไปช่วยเกิดเห็นไปได้
อันนี้
เอ๊ะ
<laughs>
ได้ไหมพ่อ เนี่ย
แมงโบ
ไปแมงปอทอด บินเร็วมาก เมื่อกี้เห็นมันตามมากระโดดขึ้นฝั่ง
ใช่เหรอ
ใช่ เหลือแค่ไหนที่เวทยังไม่ได้
อืม
เหลือแค่ไหนที่เวทยังไม่ได้
เนี่ยหมดแล้ว
ยังลึก
ป่ะ ไปดัก
แล้วกล้องล่ะ
ไปดักสระพนัง
เบสเบสเอากล้องนะจะไปก่อน
เดี๋ยวค่อยไป รอก่อนแป๊บเดียว
น้องขอดูก่อน จะตรงไหน
ไหนได้เยอะไหม
โอ้ยได้แต่มือเลย
ไหนลองจับอีกสิมีหลายปะ
ไม่อีกเลย นี่ไง
นี่จะทำอะไรกินวันนี้
อืมทำกุ้งทอด
กับก้อยกุ้งเหรอ
เข็มเข็มชอบไปตัวที่มีไข่
อืม
เดี๋ยวขอตักกุ้งก่อนไอ้ตัวที่มีไข่อยู่เลยเนาะจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเราด้วยนะครับ
เดี๋ยวคลิปต่อไปจะพาไปอีกสระหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
จะดูว่ามันเยอะขนาดไหน
ครับ
เอาบ๊ายบาย
บ๊ายบาย